สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Net Football กลับมาอีกครั้งครับ วันนี้มีรองเท้าตัว Limited คู่ใหม่ครับ ของค่ายของ Adidas ครับ ตัวนี้มาโดยกล่องที่เปิดข้างหน้าครับ ตัวนี้ มาให้ดูกล่องครับ ตัวนี้เป็นตัว Limited นะครับ เป็นรุ่นที่เฉลิมฉลองครับ ของงานตรุษจีนปีนี้ครับ ปีงู ปีงูเล็ก อ่ะเรามาดูกันนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงของตัวรองเท้าของ Predator ครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นถุงผ้าที่เขาแถมมาครับ ก็จะเป็นลายเหมือนเกล็ดงูครับ ตัวนี้ลายเกล็ดงู อ่า เรามาดูตัวกล่องก็จะเปิดข้างหน้าครับ ข้างหน้าก็จะเป็นกล่องนี้เลย เปิดมาไม่สไลด์ด้านข้างนะครับ ตัวของกล่องนี้ อ่า ตัวสีที่ให้มาครับ ก็จะเป็นสีแดง ตัดสีดำทองครับ ตัวนี้แดงดำทองครับ ตัวนี้ Predator ครับ ปีสองพันยี่สิบห้า ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่แล้ว ตัวนี้ผมยังไม่เคยเอามารีวิวครับ ตัว ยี่สิบห้า ตัวนี้ก็เลยได้ตัวรุ่นที่เป็น Limited ถ้าในไทยนะครับ ก็มีอยู่ สามสิบแปด คู่ที่เอาเข้ามาทางอาลีเข้ามาขายครับ ชื่อรุ่นจะเป็นอ่า Year of the Snake ครับ ตัวนี้จะเขียนตรงปักตรงลิ้นเลย ตรงนี้คือรุ่นของ Year of the Snake ตัวนี้ อ่า อ่า เรามาดู detail ครับ ตัวรองเท้าว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ ของปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ตัวนี้ครับ อย่างแรกเลย อ่า ตัว upper ก่อน upper เดี๋ยวครับ upper ก็ยังเป็นไอ้นี้เหมือนเดิมครับ อ่า เป็นเทคโนโลยีเดิมครับ แต่มีความพิเศษมากขึ้นครับ เป็นตัวของ Hybrid Touch ครับ ตัวนี้ ตัวของ Hybrid Touch ครับ ตัว upper อ่า อาจจะมองยากหน่อยครับ เพราะด้วยที่เป็นลายที่เป็นเกล็ดงูอะไรเงี้ย อ่า ตัวหนังครับ ก็ที่สัมผัสมาครับ ก็จะมีความนิ่มขึ้นครับ ตัวนี้มีความนิ่มขึ้น อ่า เบา มีความเบา ตัวด้านข้างครับ ตัวที่เป็นแถบๆเนี้ย ก็มีความที่มันเป็นริ้วครับ เป็นริ้ว อ่า ตัวเนี้ยก็มีความเป็นริ้ว อ่า ไม่ได้มีความหนา ก่อนหน้านี้จะมีความหนาครับ ตัวนี้ก็จะบางลง อ่า อ่า ตัวหนังมีความนิ่มครับ ตัวนี้ก็น่าจะกระชับขึ้นครับ อ่า ต่อไปครับ อ่า อย่างที่มีการเปลี่ยนนะครับ แถบปั่น ตัวนี้แถบปั่น แถบปั่น แถบเปิดครับ ตัวนี้ อ่า Strike Skin นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงครับ ตัวนี้ อ่า เรามาดูง่ายๆครับ ตัวแถบปั่น แถบปั่นจะมีความเล็กลง แถบปั่นจะมีความเล็กลงครับ อ่า ก่อนหน้านี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ อ่า จะมีแถบปั่นที่มีความหนาก็หนาเท่ากับประมาณนิ้ว นิ้ว นิ้วชี้นี่เลยครับ ก็จะเป็นแถบขึ้นมา ตัวนี้ก็จะมีความเรียวเล็กลงครับ อ่า ความนูนน้อยลง แต่ความเป็นยางก็ยังมีความรู้สึกได้ครับ ขูดมาก็ยังเป็นยางอยู่ ก็ยังมีขูด มีความรู้สึกเป็นยางอยู่ อ่า ตัวนี้ครับ มีความเล็กดีไซน์ขึ้นมาใหม่ครับ ตัวนี้ก็ดูน้อยลงกว่ารุ่นที่แล้วครับ ตัวนี้ ตัวแถบยางครับ แถบยางครับ ก็จะมีขึ้นมาถึงตัวลิ้นเลย อ่า เห็นไหมขึ้นมาตัวลิ้นเลยครับ ตัวลิ้นเลยตัวนี้ ตัวนี้ อ่า ส่วนของลิ้นนะครับ ส่วนของลิ้นกับตัวเชือกครับ ก็จะเป็นลิ้นแยกครับ ตัวนี้เป็นลิ้นแยก ตัวนี้เป็นลิ้นแยกเข้ามาครับ ลิ้นแยก อ่า ตัวของเชือกจะมีความเอียงเล็กน้อยครับ ก่อนหน้านี้มันจะตรงครับ ตัวนี้จะมีเอียง เอียง เอียงออก เอียงเข้าด้านใน เอียงเข้าด้านในครับ ตัวลิ้นก็จะเหมือนกันนะครับ ก็จะมีเอียง เอียงเข้าด้านในเหมือนกันครับ ตัวนี้ อ่าครับ ก็จะมีความเอียงเข้ามา ก็จะทำให้พื้นที่ของการเปิดบอลได้มากขึ้นครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีแถบตรงนี้ อ่า ก็จะทำให้สัมผัสช่วงนี้ แล้วก็ตอนยิงเราก็สามารถที่จะยิงได้ ถ้าโดนตรงนี้ก็ยังมีแถบที่จะทำให้ยิงได้ดีขึ้น หรือตอนเปิดได้ดีขึ้นครับ ตัวนี้ อ่า ส่วนของตัวปุ่มยังเหมือนเดิมครับ เป็นปุ่มสามปุ่ม ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว อ่า Control Frame สองจุดศูนย์ ครับ ตัวนี้ เปลี่ยนแปลงคือลวดลายของตัวของแผ่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีทองครับ ตัวปุ่มทองแล้วก็ตัวข้างในครับ ก็จะเขียนเป็น Predator ครับ ตัวใหญ่เลย อาจจะมองไม่ค่อยเห็นครับ เป็นสีขาว ตัวนี้เป็น Predator ก็สลัดข้างในก็จะเป็นลายลายงูสีดำทองครับ ตัวนี้ก็จะมีเล่นตัดกับสีทองให้มีความเงางามครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็จะ อ่า มีโลโก้ของงูอยู่ตรงนี้ค่ะ ตัวนี้ อ่า ส่วน อ่ะขอดูมาดู soft ข้างในครับ ตัว soft ก็จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือมีลวดลายที่เป็นลายงูครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงู งูมะเสงใช่ไหมครับ ปีนี้ปีงูเล็กก็คือเป็นลายงูตัวนี้เลย อ่า สีทอง เป็นสีทอง นี่ตัว Predator ข้างหลังก็จะมีสลัก Predator ใหญ่ อ่า ตัว ปุ ตัวส้น ก็ยังมีปุนวมสองข้างครับ ข้างในข้างส้นอยู่ข้างในครับ ส้นก็จะมีความนิ่มอยู่ครับตัวนี้อ่าน่าจะไม่กัด ส่วนของไซส์รุ่นนี้ครับผม ลดมาครึ่งไซส์ครับของ Predator ลดมาครึ่งไซส์ oversize ครับที่ผมใส่นะส่วนตัวของผมนะลดลดมาครึ่งไซส์แล้วส่วนของนี่ก็ ตรงลิ้นก็จะเป็นข้อสั้นครับตัวนี้ก็จะส่วนของอันนี้ก็จะมาซับตรง ข้อเท้าครับมีความสูงขึ้นมาครับตัวนี้อ่า ตัวของส้นก็ไม่ได้มีความแข็งมากครับก็มีเสริมตรงนี้แข็งแต่ตรงนี้ก็มีความนิ่มยืดหยุ่นครับตัวนี้ ตัวของ ความกว้างตัวนี้น่าจะใส่ได้ง่ายขึ้นครับเพราะตัวของเนี้ยทำกว้างขึ้นครับตัวนี้ ใส่ได้ง่ายเราก็รัดของตัวของเชือกให้แน่นขึ้นนะครับตัวนี้พอลิ้นเป็นลิ้นแยกตัวนี้ อ่าตัวนี้ก็จะมี อ่า ปีของงูครับปีของงูตัวนี้ปีงู ตัวนี้ในไทยครับมีอยู่สามสิบแปดคู่ครับตัวนี้สนนราคาครับคู่นี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับตัวนี้ เป็น limited นะครับมี มีไม่เยอะที่เข้ามาในไทยครับตัวนี้ ตัวนี้มีเขียนว่าอะไร เรามาดูกันครับ อ๋อปีงูเหมือนกันครับตรงนี้ ข้างในก็ น่าจะหมดครับมีเปลี่ยนแปลงถ้าเปลี่ยนแปลงจริงก็มีส่วนของ upper ครับที่เปลี่ยนครับจุดที่หนึ่งเลย upper ส่วนของแถบปั่นครับ side skin ตัวนี้แล้วตัวนี้ครับน้ำหนักที่ชั่งได้ครับตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยกรัมครับตัวนี้อยู่ที่สองร้อยกรัม ก็มีความ เบาครับถ้าเป็นสาย control ก็น้ำหนักก็อยู่ประมาณนี้ครับเพราะถ้าเป็นพวกสาย speed หรือสายที่เอาไว้วิ่งก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าตัวนี้ก็ไม่ได้แย่ครับมีความเบาอยู่คนที่ อยากจะเปลี่ยนมาจากสาย speed มาสาย control หรือเราอยากลองเท้าคู่ใหม่ๆครับที่ มีความแตกต่างครับตัวนี้ก็ผมคิดว่าก็แนะนำนะครับที่สามารถที่จะลองเปลี่ยนมาใส่ได้ครับตัวนี้ อ่าครับ แต่อ่าอี มันอ่าถ้าตัวของปียี่สิบห้าเนี่ยครับมันก็จะมีตัวของรุ่นที่เป็นลิ้นที่ราคาถูกลงก็จะมีตัวที่เป็น ห้าพัน ถึง สามพัน ครับมีแยกตัวส่วนของอัพปง upper ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครับตามราคาของ อ่าวัสดุ ครับตัวนี้ ก็มีให้ลองครับบางคนอยากจะมีลิ้นนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวโคตรท็อป ผมแนะนำนะครับลองซื้อมาใช้สักคู่หนึ่งครับถ้าเรามีเงินนะครับ <laughs> ตัวนี้ก็แพงอยู่เหมือนกันครับตัวนี้ ปุ่มนี่ไม่แนะนำนะครับหญ้าเทียมหมดสิทธิ์เลยครับเพราะปุ่มนี้สูงมากถ้าลองดูเทียบครับ ตัวตัวปุ่มมีความสูง อ่า โอเคครับ น่าจะมีเท่านี้ครับตัวนี้ฝากครับกดไลค์กด Subscribe ช่อง Net Football นะครับ อ่า โอกาสหน้าครับ ผมจะมีรองเท้าที่เป็นรุ่นพิเศษอีกคู่หนึ่งครับ เข้ามาครับ ตัวนั้นรอชมก็ได้ครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Net Football ด้วยนะครับ สวัสดีครับ